พาดหัวข่าวของ The Guardian บอกว่า Trump adjusts auto tariff after claiming he want to help U.S. automakers คือแค่ adjust แค่ปรับแต่ไม่ได้ยกเลิก ปรับอะไร
Never started
ในความเห็นพี่นารู้สึกว่าปรับน้อยมากเพราะว่า
didn't the war wouldn't have happened.
ตัวภาษี เนี่ย
The war in Ukraine
ยังเท่าเดิม
happened if
ก็คือ 25% เท่าเดิม ที่ปรับเนี่ยคือแค่ปรับ The Guardian บอกอย่างนี้บอกว่า 25% tariff on imported car will continue รถยนต์เป็นคันๆที่ส่งไปสหรัฐยังเจอภาษี 25% and a new 25 tariff on auto part will go into effect this weekend ส่วนภาษีชิ้นส่วนรถยนต์ 25% ก็ไม่ยกเลิกและจะมีผลบังคับใช้ในสุดสัปดาห์นี้ เหมือนกับที่ประกาศไว้ก่อนหน้านี้ มีปรับแค่ตรงที่ว่าทรัมป์จะให้เงินชดเชยกับบริษัทที่นำเข้าชิ้นส่วน แล้วมาประกอบรถยนต์ในสหรัฐ จะชดเชยราคาขายปลีกของรถยนต์คันหนึ่งได้ต่อคัน 3.75% ในช่วงปีแรก และ 2.5% ในปีที่ 2 อันนี้ก็คือการช่วยอันที่ 1 ช่วยอันที่ 2 ก็คือว่าบริษัทหนึ่งถ้าเกิดเจอภาษี 2 เด้งก็คือภาษีอะไหล่กับภาษีอลูมิเนียมและเหล็กเนี่ยให้ผ่อนคลายเจอแค่เด้งเดียวนะนี่คือ 2 หลักของที่ทรัมป์ adjust หรือว่าปรับเพื่อที่จะช่วยผู้ผลิตรถยนต์ในสหรัฐ ไม่รู้ว่าช่วยหรือเปล่า เพราะว่าต้องไปถามผู้ผลิตรถยนต์ในสหรัฐว่ามันมากพอที่จะทำให้เขาลืมตาอ้าปากได้หรือเปล่า ซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนที่ทรัมป์จะประกาศมาตรการนี้เนี่ยมีผู้ผลิตรถยนต์ใหญ่ๆในสหรัฐอย่าง Ford General Motors ออกแถลงการณ์เมื่อวันที่ 28 เมษายน ระบุนะคะบอกว่าอยากจะให้ทรัมป์เนี่ยช่วยบรรเทาผลกระทบภาษีต่ออุตสาหกรรมยานยนต์ แล้วก็พวกซัพพลายเออร์รวมถึงผู้บริโภคด้วย เพราะว่าถ้าเกิดรถมันต้องประกอบในชิ้นส่วนที่แพงขึ้นเนี่ยราคามันก็จะไปเพิ่มขึ้น คนก็ต้องซื้อรถแพงขึ้น อันนี้เขาก็ทำจดหมายขอร้องไปที่ทรัมป์ ทรัมป์ก็ช่วยด้วยการผ่อนปรนใน 2 ประเด็นอย่างที่เล่าให้ฟัง ก็ต้องบอกว่าไม่ได้เยอะอะไรมาก แล้วในส่วนของเราถ้าเป็นไปตามข่าวที่ The Guardian รายงานเนี่ยเราก็จะยังเจออยู่สำหรับภาษีชิ้นส่วนที่จะมีผลบังคับใช้ในสุดสัปดาห์นี้